Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
โต๊ะข้างๆถึงขนาดมอง
ตกใจนึกว่าจะทำไทย
สาธุ สาธุ
อ่าอาเป่านะคะ
เปล่า เปล่าค่ะ
เอาถ่ายรูปก่อนเหรอ
โต๊ะข้างๆ คืองงไปเลยนะคะ เวอร์ชั่นของประเทศไทยน่ากลัวมาก
เมื่อกี้ตู้เย็นมันมีช็อกโกแลตด้วยอะ
มีแรงไหมอะ แรงน่ะมีไหม
เอากระดาษเปล่า
เมื่อกี้ระวังมันจะได้
อ่าอ่าอ่า
เออ ติ๊กเก่งอ่ะ
Don't want one
สรุปไม่กระดาษ
เออ เย้
ดีใจเสียงเบสมาก
เหมือนหมดแรงแล้วเนี่ย เหมือนหมดแรงกันหมดแล้ว
Happy birthday นะคะติ๊ด
Happy birthday to
โอ้ยอะไรอะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
อ้าวประเคนของได้
โอ้ยเนาะ